ใช้ได้อ่ะอีกสักรอบอ่ะ
สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิติวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกมเพื่อนบ้านอีกแล้วนะครับ
ไม่หยุดนิ่งไปต่อ
ได้
ก็กลับมากับแก๊งเดิมครับผมนะ
เป็นเดินเจอกุญแจมากกว่าเด็กเจอกุญแจ
วันนี้เราจะ เจออะไรนะแล้วใครจะเป็นเพื่อนบ้าน เราจะหนีรอดจากเพื่อนบ้านไหมมาดูกันเลยดีกว่าครับ
โรงพยาบาลตุ๊กตาหุ่นผี
ห้ามทำผม ผมเป็นเด็ก
ผมไม่อยากเป็นเด็ก
มา ครั้งนี้เรากลับมาที่โรงพยาบาลอีกรอบเพราะว่าเมื่อกี้เราตายกันเร็วเกินไปนะคะฆาตกรคือแบบโกงอ่ะ ผมว่ามันโกงเกิน
เออ
โกงสุดๆอะ
เราจะกลับไปหาของกันต่อนะคะดูซิว่าครั้งนี้เราจะรอดจากที่นี่ได้เปล่า ไปกันดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เด็กถือไม้เบสบอลเราเจอคุณแต่เราจะไม่อยู่ใกล้คุณ
<laughs>
<laughs> บอกเลยว่าตอนนี้ใครวิ่งเข้ามาหาหนูคนแรกคือหนูจะยิงด้วยหนังกระติกนะคะ
หนังกระติกเนี่ยนะ
หนูมีหนังกระติกอยู่ คือที่เติมเอสว่ามีหลายดอกเหมือนกัน
มีหลายอันมีหลายลูก
ถือตั้งครับ เอาล่ะ
วิ่งอยู่ไหนกันนะ
เราจะอยู่ในที่ของตัวเองนะคะใครเจอของอะไรบอกด้วยนะ จะได้รู้ว่าคุณไม่ใช่ฆาตกร
ผมเจอกุญแจสีทอง
ผมไม่เจอ
เฮ้ยเจอแล้วว่ะ
เฮ้ยต้องไขให้ฟังต้องไขให้ฟัง
นี่ไง
เฮ้ย
ไอ้ยะ
สุดยอดเลย
ผมไม่เจออะไรเลย
เฮ้ยหนูเจอทางลับ
ผมเจอแต่รอยยิ้ม
<laughs> ตอนนี้กุญแจถูกไขไป1ดวงนะคะ
ดอก
จ้ะ
หนึ่งดวง
เป็นดวงเลย
เป็นอะไรกับวิธีเรียกกุญแจสรรพนาม
หนูกลับมาที่ห้องที่เคยเจอกุญแจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูอยู่กับโอปอ
ดูก็ดู เอ๋
หนูอยู่กับโอปอโอปอฉายไฟฟิบฟับ
พี่
โอปอเป็นเหรอ
เปล่าพี่หนูมา
ไม่รู้แต่หนูไม่มั่นใจ
หนูเป็นเด็ก
คือทุกคน ก็มีความกลัวหนูบอกเลย
เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงงัว
เฮ้ยในเกมนี้มีหรือเปล่า
ไม่เจอของเลย
ในตู้ไม่มี อุ้ยจะบอกว่า บ้านหลังเนี้ย เฮ้ย เด็กมาอีกแล้วเฮ้ยอย่ามาเปิดอย่ามาแช่แว็บเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอปอว่ะ
ยังเจอ
เดี๋ยวโดน
หนูเจอกุญแจแล้ว
หนูมีแบบ stalker หนูบอกเลยใครก็ไม่รู้ตามติดชีวิตหนูมาก
ใครกดโซน่าเนี่ย
ผม
พี่ไม้เป็น
เ
หนูเจอกุญแจแล้ว
ปะเนี่ย
มันมีปุ่มอยู่
ฮ้ย กดโซน่าหาเด็กแน่นอนเฮ้ยมีกดโซน่ากดด้วยนี่แป้งจะได้รู้ว่าใครอยู่ใกล้เราหรือเปล่าด้านบนมี1นะคะด้านฝั่งซ้ายมี2คนนะคะโอเคเราจะได้ระวังตัวได้ทัน
อ้าว
สรุปแป้งเป็น
เฮ้ย หนูไม่ได้เป็นแน่นอน 100% เพราะว่า ตอนนี้หนูไม่มีการแปลงร่างใดๆทั้งสิ้น
ผมกดอีกผมกดอีก
ก็บ่อย
เอาละครับ ตอนนี้มีใครเปิดกุญแจไปได้เพิ่มหรือเปล่าไม่บอกเลยไม่บอกไม่กล่าว
ๆก็คือไม่เจอไงก็คือไม่เจอ
แจมันหาไม่เจอเลยอ่ะ
สองดวงเลย
ไม่เจออย่างเลยครับผม
เรายังหาของอยู่เลยบ้านหลังนี้หาของยากเนาะ
ใช่
หาของยากหรือฆาตกรเอาไปซ่อนนะ
<laughs>
เฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ตัวอะไร
อะไรพี่อะไร
เฮ้ย ฆาตกรเป็นตัวอะไรฆาตกรตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นเด็กดำสักคนเด็กดำใส่หมวกปะวะ
เฮ้ยเด็กเดินใส่บ้า
แจงอีกแล้วเหรอ
ไอ้อยู่กับหนูอยู่กับหนูอยู่กับหนูเลยจุ๊บแจงจุ๊บแจงเป็น
ไม่ใช่แจงไม่ได้
อีกแล้วเหรอ
จุ๊บแจงเป็น 100%
เป็น
อีกแล้วเหรอ
100%
อีกแล้วเหรอ
100% เลย 100%เลยเมื่อกี้คือแปลงร่างจุ๊บแจงกดผิดแน่นอนพี่รู้
แจงไม่ได้กดอะไรเลย
ชัวร์เลยเอ้ยมันปาใส่หนูด้วยมันปาใส่หนูปาของอะไรไม่รู้โอ้โหโอ้โหตอนนี้คือแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเด็กดำมาจริงด้วยเด็กดำใส่หมวกเด็กดำใส่หมวกหนูเจอกุญแจแล้วด้วยกุญแจสีแดงอยู่ใกล้หนูอยู่ใกล้หนูเฮ้ย
นี่ไขประตูแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เจอกุญแจ
คุณใจเย็นคุณใจเย็นนะ
คุณใจเย็นนะเดี๋ยวคุณเป็นลมนะ
ยอด ยอดอย่าเข้าไปยุ่งกับฉัน เข้าไปยุ่งกับฉัน
ใจเย็นนะครับผม
โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไ
ตายหาเลย
ไอ้เด็กดำใส่หมวก
มประตูมันต้องอย่างนี้
เฮ้ยอย่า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 ยิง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 
ใครอยู่ในห้องกุญแจใคร
ผม
ไม่รู้ไม่รู้หนูอยู่กับจุ๊บแจงจุ๊บแจงเป็นเด็กใส่หมวก
ไปเลย
เอา
ใครอะคุณนี่ใครอะ
จุ๊บแจงเป็นเด็กใส่หมวกที่น่ากลัวมาก
แม่งใส่หมวกกันสองตัวเลย
หนูใส่หมวกหนูใส่หมวก
มัน ไม่มีทางที่มันจะแปลงร่างเพราะมันเป็นตัวตลกทุกคนทุกคนอย่าไว้ใจจุ๊บแจงจุ๊บแจงอะเห็นหน้าซื่อๆอย่างเงี้ย
ขอหมวกขอหมวกขอหมวกผมขอหมวกผมขอหมวก
มากเลยอะ
ขอหมวกขอหมวกขอหมวกโอปอขอ
หมวกไหนพี่
ที่ยืนที่ถืออยู่น่ะ
ใครอยู่ตรงทางออกบ้างใครอยู่ตรงทางออกบ้าง
แจง
ไม่ต้องมาอยู่กับพี่เลยไปไปออกไป
เฮ้ย อันนี้ไม่เอาเลยอันนี้ไม่เอา
ไกลๆ
นี่อยู่
แก๊งใส่หมวก
นี่ แป้ง
เฮ้
เฮ้ย
ยเออแก๊งเฮ้ยนี่พี่เองนี่พี่เอง ตอนนี้จุ๊บแจง
เฮ้ยคุณเป็น โซโลเหรอคุณเป็นโซโลเหรอ
โอ้โหผมเป็นโซโล่เนี่ยแหละแต่ผมบอกเลยว่าไอตัวสีดำๆอ่ะตัวเด็ก
โซโล
ตัวสิเด็กดอย
ดอยอ่ะ
อ่า
ตัวเด็กดอยหมวกไอเนี่ยหมวกไหมพรมอ่ะคุณต้องระวังให้ดีๆมันแปลงร่างหลายรอบต่อหน้าผมแต่ผมใช้วิชาจุกขั้นเทพออกมาได้
จุ
คือคุณโคตรทุเรศเลยอะคุณไม่เห็นผมอยู่ตรงหน้าแท้ๆคุณไม่วิ่งไปแอบในตู้คืออะไร แล้วผมแบบ แล้วผมก็ยืนดูคุณแอบในตู้อะ
คุณยืนดูผมได้แต่ผมง้างรออ่ะบอกแค่นี้
โอ้โหถ้าจับก็คือโดนแล้วเมื่อกี้
อย่าผมใช้วิชาเต่านินจา
มันไม่ได้อะพี่แป้งเลื่อนเหลืออยู่ดอกเดียวเนี่ย
พี่ใช้วิชาเต่านินจาพี่บอกเลยว่าตาเมื่อกี้คือจุ๊บแจ้งอ่ะไม่สามารถมองพี่ด้วยตาเปล่าได้
โอ้โหพูดมาได้
อืม
เดี๋ยวเด็กทุก
<laughs>
โอ้ควันข้างบน
คนนะที่ดูคลิปพี่แป้งนะต้องมาดูคลิปผม
นี่ผมกดโซน่าดูเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ผมกดโซน่าดู ตอนนี้ยังไม่เจอจุ๊บแจงนะแต่ว่าเราต้อง
อุ๊ย
ดูให้ดีๆว่าจุ๊บแจงเนี่ยได้แปลงร่างเป็นชาวหม้อหรือเปล่า
จุ๊บแจงขโมยกุญแจไปแล้ว
นี่คุณขายไปดอกนึงเนี่ย
เออ
ผมขายไป2 ดอกนะคุณขายยังเนี่ย
ผมไขไปแล้วผมไขไปแล้ว
ไม่มีผมไม่ได้ขายเลยเติมเม็ดถั่วก่อน
หนูขายไป2 ดอกเหมือนกัน
แต่จุ๊บแจงเอากุญแจไปแล้ว
เอาไงอะ
ไม่เก็บเอา
มันอยู่ข้างบนเปล่า
เจอไข่เมื่อกี้
มันก็ยังมีหลายดอกอะไปดูข้างบน
แปลว่ามันอาจจะอยู่ข้างบนนะตรงห้องสมุดมีใครไปยัง
หนูเจอเพื่อนแล้ว
ยัง
ไปดิไปดิไป
ไปด้วย
เฮ้ยไม่ต้องเลย
ไปไปไป
ไปด้วย
อย่ามาแหลม
อุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยใครโดน
ผม
โดนตรงไหนอะ
ผมไม่อะไรกูยังไม่เห็นเลยกูยังไม่เห็นเลยมึงอยู่ไหนเนี่ย
ตรงไหนพี่ไม้ พี่ไม้อยู่ตรงไหน
เอ้าจุ๊บแจงไม่ได้เป็นเหรอหรือไง
กดโซน่ากดโซน่าจุ๊บแจงเป็น 100%เลย
ฉันไม่ได้เป็น
เนี่ยใครอยู่ด้วยกันอ่ะ ผมอยู่กัน3 คนเนี่ยตรงนั้นมี2 คนอยู่ด้วยกันอ่ะ
ใช่แป้งอยู่ด้วยกัน
เมื่อกี้ผมเจอตัวตลกตรงห้องหุ่น
ห้องหุ่นเหรอพี่
ในห้องมีหุ่น
เพราะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นน่ะที่แป้งเข้าตู้อ่ะมีแค่จุ๊บแจงคนเดียวที่รู้
ไปตามมา
มันก็รู้ว่าจุ๊บแจงอ่ะเป็นจอมโป้ปด
ผมยังไม่ได้โป๊ปดเลยผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้เราต้องไปห้องสมุดกัน
แต่คุณ
เฮ้ย
เฮ้ยมีกล่อง
ผมมา
สมบัติสมบัติ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครเนี่ย
เปิดมาไฟ
ผมพี่
โอ้
ชึบชึบ
พี่
ชึบไม่มีไม่มี
งั้นแสดงว่าตรงเนี้ยไม่ได้เป็นหมดเลย
ใช่พวกเราไม่ได้เป็นหมดเลยพวกเราเป็นคนบริสุทธิ์และคนดี
เป็นพี่
แล้วผมเรียกมาคนเดียวนี่ผมจะเป็นไหมเนี่ย
เอ้ยเป็นชัวร์ตะกิดเป็น
เป็นพี่กิตเป็นด้วย
เอาอะไรวะ
เออตะกิดเป็นด้วย
คือเป็นฆาตกรสองตัว
งงไปหมดแล้วเนี่ย งงชิบหายเลย
<laughs> เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วทางขึ้นทางขึ้นมามามา
อ่า
ตามมาตามมาตามมา
ผมแค่คนเดียวไม่ใช่อะไรฮะผมหาไม่เจอคุณพูดคุณไปไหนกัน
นี่แหละห้องเนี้ย ห้องเนี้ยมันต้องมีกุญแจอีกอันนึงแน่นอนชัวร์
เหมือนผมมาค้นอ่ะผมเจไม่เจอเลยวะ
เขาบอกว่ามันมีปืนไรเฟิลซ่อนอยู่ด้วยปะอันเนี้ย
เหมือนใครเปิด
มีไหม
ยังหาไม่
แก๊สอะไรวะ
หรือไม่มี
เจอ
ใครจะระเบิดบ้านแล้วเปล่าเนี่ยเปิดแก๊สทำไม
<laughs> ระวังนะระวังระวังตกนะตอนนี้แก๊งเด็กกำลังหาของอยู่นะครับ
เออคุณหามาเหอะกุญแจ
เฮ้ยมีควัน
เหลือแค่สองดอกเองโธ
เสียงควันที่ไหน่วะ
กุญแจที่ต้องการคือสีอะไรอะ
สีฟ้าสีฟ้า
สีเหลืองกับสีฟ้า
เหลืองกับฟ้าโอเคขอบคุณมากนะฆาตกร
ตัวตลก
เฮ้ยเจอสีแดงอะ
จะเก็บไว้ดิ
อ๋อ
เจอสีแดงไม่เอาใช่ไหม
ตัวตลกมันปล่อยแก๊สไว้ปล่อยแก๊สไว้อยู่ตรงประตู
ก่อนอะไรปลา
อ๋อช่างมันให้มันดมแก๊สตาย
ดมแก๊สตัวเอง
เราไม่ลงไปเราไม่ลงไปจนกว่ามันจะแบบ
เฮ้ยด่านฟ้า
เวลามันจะใกล้จะหมดเดี๋ยวเราค่อยลงไป
ผมอดทนกับลมตด
<laughs> ฉันจะเปิดทุกตู้ ฆาตกรจุ๊บแจงจะต้องโดนฆ่าล้างโคตร
โอ้โห
ผมเบื่อแล้วอ่ะคุณมาที่เถอะ
โอ้ย
ขึ้นมาทำไมไว้ตรงเนี้ย
<laughs>
เออมันมีทางไงเลยวะ
เราจะจัดศึกการต่อสู้แต่ครั้งนี้คือไม่ได้1 ต่อ 1เราจะลุม
แล้วจะไปกดปิดทำไม
<chuckles>
เราดูที่กล่องสมบัติทุกกล่องเลยนะคะ
มันชินพี่มันชิน
ว่ามีก
เอ้ยตรงนี้ตรุงนี้
ญแจสีฟ้ากับสีเหลืองหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
มันมีรู แล้วลงไงอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะทุกคนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไงอยู่ห้องอ่ะอยู่ห้องแรกอ่ะ
ข้างบนพี่
ไม่
ดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้า
ไม่
ลงมาได้ลงมาได้
แต่ฟ้าเหรอ โอเค
โอ้โอ้ เอออู้นิดนึง
เฮ้ยแล้วคุณจะไปไหน
อยู่
เอ้าตรง
มันอยู่ตรงไหน
ในการ
นี้ก็มีทางเข้านะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย โห
คือหาของไม่เจอเพราะไม่มีตัวสเกลเอ้ยไม่มีตัวนักสืบ
จะบอกว่ามีตัวนักสืบแบบบางทีก็ไม่
เฮ้ยผมเจอ
นี่ไงปืน
ช่วยนะเพราะว่าหาพิกัดไม่
อะไร ปืนไรเฟิล
ปืนเจอปืน
เจอ
สวยพี่ สวย
เจอปืนแล้ว
แต่มีนัดเดียวนะ
ไหน
ไม่แต่มันทีเดียวตายเลยป่ะ
ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยคุณต้องรอผมด้วยดิ ผมยังอยู่บนดอฟอร์อยู่เลยอ่ะ ผมต้องย่อนะ
<laughs> คืออะไรวะ
โอ้โห
ผมต้องย่อใช้คำย่อเพื่อจุ๊บแจงจะได้ไม่รู้
รหัส ลับว่ะดอปอ
ไม่รู้เลย ผมไม่รู้เลย
ดอฟอร์
ดาวฟอร์ไงดาวฟอร์
เฮ้ยสวัสดี
แต่นี่เราโดดไปเราจะเจ็บอ่ะ
เจ็บหรือตายอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ บางทีเราอาจจะต้องดูตรงหลังตู้ด้วยนะหลังตู้หลังอะไรพวกเนี้ยลิ้นชักอ่ะเผื่อว่ามันจะมีของ
ผมว่าตายไปตรงเนี้ย ไม่มีทางออกอื่นไหมตรงเนี้ย
โอ้โฮ
ไม่มีเลยวะ
เฮ้ยในกล่องของขวัญมีปะ
นี่อะไรอะ ทางออกนี่เหรอ?
เฮ้ยกล่องของขวัญน่ารักอ่ะเอาไปด้วยดีกว่า ขโมย ฝั่งนี้ไปไม่ได้จ้ะฝั่งนี้เป็นฉากที่มันแบบบักๆหน่อย
โอ้โหมี
โอ้โ
ปาพวกเรา
เฮ้ยเราต้องโดดลงไปจริงเหรอ
ฮ
อุ้ย
โคตรสูง
เออ
ตายไหม
มันสูงมากอะพี่
มันไม่น่ารอดนะเอาจริงๆ
เราไม่ควรมาที่นี่กันหมด
ไม่รอดหรอกใช่เราไม่ควรมาที่นี่
เอาแต่เราลงมาแล้วไงเราลงมาเก็บปืนแล้วไง
เฮ้ยมันอาจจะมีสวิตช์ป่ะมีสวิตช์อะไรป่ะเราดูดีๆก่อน
ไม่มีอ่ะ
เออต้องหาสวิตช์ป่ะ
แต่ไอ้ตรงเนี้ยคือฆาตกรหาได้
อ๋อตรงนี้มันเป็นทางของฆาตกร
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฆาตกรมาเปิดให้หน่อยดี
ได้อยู่ไหนอะ
โอ้โฮ
อธิบายไม่ถูก
<chuckles>
เฮ้ยไป
ยังงงผมงงไปหมดแล้วผมอยู่ไหนก็ไม่รู้
ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห
ผมอยู่
ใช่ค่ะงง
เด็กๆ เด็กๆเรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย แล้วไม่มีหน้าต่างด้วย
เอ่อ
คือมันควรเข้ามาแค่คนเดียวอ่ะแล้วก็ลงไป
ผมอยู่คนเดียว
รอเพื่อน
นี่เราลงมาหมดเลยไง
ใช่ จริงมันควร
<chuckles>
ผมรู้แล้ว
ไม่ลงไป
คุณอยู่ไหน
อยู่ไหนพี่?
คุณอยู่ในนี้แน่เลยในหอประภาคาร
ไม่ใช่
ผมอยู่ใน
ที่มันทะลุหลายๆชั้น
ผมอยู่ในห้องลับเว้ย
มันต้องมีคนเปิดพี่ว่า
เอาพี่ไปเอง หลบเด็ก
อ้าว
อ้าว
นั่นไงเอ้า
อ้าวผมอยู่ในห้อง
มีคนเปิดมันต้องมีคนเปิด
ผมอยู่ในห้อง
ตอนนั้นมันก็ ตะกิดไปช่วยแป้งดิ
รอ
โดนแล้ว
ไม่ใช่ ผมอยู่ในห้องที่
เฮ้ย
ไม่มีประตูทางออก
เอ้า
พี่กิตต้องกระโดดลงมาตายเลยเดี๋ยวพวกเราไปชุบเอง
ไม่ใช่คือแบบทุกรอบข้างพี่มีแต่กำแพงหมดเลย
อะไรวะห้องอะไรวะน่ะ
กรรม
เอ้า
ห้องกับดักหรือเปล่า?
ห้องดักเหรอ
คุณไปอยู่รูไหนเนี่ย
เอ้ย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 
ไม่ โอปอ
มาหาเรา
ไม่โดนเหรอ?
โอปอ
ไม่โอปอ
ไปเถอะพี่ หากุญแจไม่เจออยู่ดี
ไม่ กุญแจก็ไม่เจอเพื่อนก็ตาย
<unintelligible>
โอ้ชีวิตไร้ค่า
<chuckles>
มาตายให้หมดเลยเด็กๆอีอี
ไม่
โอ้ยแล้วไม่เอาตัวสเกลเอาสเกล5ตัวเลยไหม
ลุงนี่น่าสเกลมา แต่ผมติดรูผมไปช่วยใครไม่ได้
เออ
โอ้โหอย่างเศร้าอ่ะกุญแจมันแบบหายากเวอร์อ่ะ
กิดแม่ง